เรื่องที่น้องซิดนีย์บูลลี่เพื่อนในโรงเรียนจนเพื่อนขึ้นไปกระโดดตึกนะคะ
5 4 3 2หลับ
หน้าคุ้นๆนะคะ
ฉันเป็นนักจิตวิทยาเด็กที่ทำงานร่วมกับโรงเรียนนะคะ
สลารู้ใช่ไหมว่าไม่ว่าจะทำยังไงเรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้
ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะอยู่รอบตัวพวกเรามาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ
ฉันไม่ได้รับรักษาเฉพาะเด็กอย่างเดียวนะคะแต่ผู้ใหญ่สันดานเสีย
แม่เลี้ยงหนูมายังไงหนูถึงได้เป็นคนแบบนี้
ฉันก็รักษาได้เหมือนกัน
คุณโอเคหรือเปล่า ผมแค่อยากหาวิธีช่วยคุณน่ะ ที่จริงผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรทำตัวยังไง
แต่ถ้าจะคิดว่าฉันใช้คุณก็
แล้วถ้าคุณใช้ผมจริงๆ คุณจะได้อะไรไหม
แต่หนูจะทำให้พ่อกับแม่ได้รับความยุติธรรมให้ได้หนูสัญญา
ก็รู้ๆกันอยู่นี่บ้านหลังนี้แม่งก็อยู่กันได้ด้วยผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ
น่าสนุกดีนะ